ครับยังไม่มีงานเหมือนเดิม <laughs> โอ้ยเดี๋ยวไปหาเล่นครับ อาจารย์สนหน่อยนี่ เดินไปนู่น ฝนตกแบบนี้รถเกรดรถอะไรก็ไม่มีงานนะครับ เนี่ยรถเกรดยังจอดอยู่นี่ครับ เดินจอดคนละที่ครับผมจอดอยู่นู่น อาจารย์สนจอดอยู่นี่ครับเมื่อวานซ่อมรถอยู่นี่ ถึงสวรรค์ชั้นฟ้า โชว์ไฟหน่อยสิ อยากดูไฟอ่ะ อยากดูไฟ ไฟ3 สเต็ป <laughs> ไหน ฮะ มีไฟก็ห่วงเนาะ โอ้ไฟสีเหลืองอีกแน่นอนเหรอไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ เอากระพริบได้เลยเหรอ โอ้ เท่เหรอวะ เจียมรอยเซมั้ง อยากได้อะ อยากได้ อยู่ละได้ ได้ไอ้ โอ้แน่นอนมากเลยครับสวยเลย อันนี้เขารองแหวนเลยนะครับ ขาอย่างดีเลย ไฟจะเป็นสีขาวสีเหลือง แล้วสีอะไรนี่ ไฟกระพริบพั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 บ โอ้ ใส่เบอร์โทรด้วย เสียติน โทร มีเบอร์โทรด้วย
กันนั้นมีไหมกันนั้นไม่มีคนละบริษัท
คันนั้นรถเถื่อน140กับรถเถื่อน
นี่รถบริษัท
เถื่อน <laughs> ขนาดไม่มีนะ ขนาดเดี๋ยวผมใส่สติ๊กเกอร์ผม <laughs> ชูลูกอีสาน
มีด้านหลังด้วย
ว่ะ ติดสองข้างเลยนะ โอ้เบอร์โทรครับ
140ลูกเทียม
140ต้องอันนั้น เขาจะใส่ นี่เลย ชื่อของเราเอง <laughs> อันนี้ก็มีทั้งติ๊กเกอร์จันเจ้าเอนะครับ <laughs> เสียติน ไฟนี้สวยดีนะ โอเคเลยครับ เป็นหลอดยาว ถ้าเป็นผม เอาใส่ข้างล่างเนาะ คันผมเนี่ยต้องใส่ตรงนี้ วาบ นี่วาบ รับรอง
ไม่ใส่มันต้องใส่ตรงนี้ด้วยตัวไม่มีเนาะ
ใช่ไหม
ตอนมันก้มมันยกขึ้น
พี่มองไม่เห็นขนาดนั้นเลยนะ
เท่
<laughs> โอ้ ขับไปล้างดิ เช็ดรถอีกแล้ว เห็นกล้องไม่ได้เลยเช็ดแต่รถเลย <laughs> เนี่ยเมื่อวานผมล้มตรงนี้เลย ล้มเดินล้ม นี่ ล้มใส่นี่แหละ <laughs> เตะตรงนี้แหละตึ้ม นั่งอยู่ตรงนี้เลย <laughs> โมโหจัดนั่งไง <laughs> ยังไม่มีงานนะ งานไม่มีครับวันนี้ เจ้าไวๆนี่จะเปื้อนง่ายนะครับ เวลาเดินนี่ มันนี่ครับ เห็นไหมอยู่อย่างเงี้ยเวลาเดินนี่ กระเด็นถึงนี่เนี่ยปั๊บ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  ถ้า หน้าฝนนี่ ไม่ต้องล้างหรอกครับล้างก็เปื้อนเดิม ไปหาดูรถเกี่ยวข้าวไป มีงานแล้ววันนี้ ฝนเนาะใครจะทำขยับไม่ได้หรอก ขยับก็เปื้อนหมด เละ
ได้ไหม จะถอดให้
อยากได้แล้ว เดี๋ยวใส่สติ๊กเกอร์ผม <laughs> จะเอารถไง
หรือเข้าต้องมาซ่อม
เอาเลย ใส่แป๊บเดียวเองเนาะเมื่อวาน กี่บาท 3,000 เอารวมค่าไฟด้วยไง ครับสำหรับที่นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ